สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูณัฐชานันท์ มธุรสาทิส ในวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องใดนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ การเคลื่อนไหวร่างกายเลียนแบบมนุษย์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ หนึ่ง อธิบายถึงลักษณะการแสดงท่าทางเลียนแบบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ได้ถูกต้อง สอง แสดงความรู้สึกชื่นชอบ การแสดงท่าทางเลียนแบบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ และ สาม สังเกตลักษณะการเคลื่อนไหวของมนุษย์ และแสดงท่าทางเลียนแบบได้ นักเรียนคะ จากภาพเป็นการเลียนแบบการเคลื่อนไหวในการทำสิ่งใด ตอบคุณครูได้ไหมคะ คือ การทำท่าขับรถนั่นเอง การเลียนแบบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ คือการสังเกตลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของมนุษย์ ในชีวิตประจำวัน และแสดงท่าทางตามที่สังเกตเห็น เช่น จากภาพนะคะ เป็นการแสดงท่าทางการแปรงฟัน แล้วภาพนี้ล่ะคะ นักเรียนลองทายดูนะคะ เป็นการแสดงท่าทางการกินข้าว ภาพนี้ทายกันได้ไหมเอ่ย เป็นการแสดงท่าทางการกวาดบ้าน ไหนลองทายกับคุณครูหน่อยนะคะ ภาพใดคือการเลียนแบบการแปรงฟัน ภาพที่สองนั่นเอง ตอบถูกกันใช่ไหมเอ่ย ภาพนี้เป็นการทำท่าเลียนแบบท่าใดคะ การทำท่าถูบ้านนั่นเอง แล้วภาพนี้ล่ะคะ ไหนใครทายได้บ้าง เลียนแบบท่าทางของอะไร การรีดผ้า ท่านี้ ทายถูกกันไหมคะ ตอบคุณครูหน่อย ทำท่าเลียนแบบ การทำท่าทางอะไร การซักผ้านั่นเอง ตอบคุณครูหน่อย จากภาพคือการเลียนแบบการเคลื่อนไหวในการทำสิ่งใด ซักผ้านั่นเอง ตอบถูกกันใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ไหนลองดูอีกสักหนึ่งข้อนะคะ จากภาพคือการเลียนแบบการเคลื่อนไหวในการทำสิ่งใด การรีดผ้านั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ ตอบถูกกันหมดเลย การเลียนแบบการเคลื่อนไหวของมนุษย์ เป็นการสังเกตลักษณะท่าทางการเคลื่อนไหวของมนุษย์ในชีวิตประจำวัน และแสดงท่าทางตามที่สังเกตเห็น เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนในการเรียนวันนี้ ไม่ยากเลย สนุกกันไหมคะ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ กับวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้คุณครูณัฐชานันท์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ